ไม่มีไฟ จะกินยังไง นี่ไงบะหมี่ถ้วยร้อน ร้อนได้โดยไม่ต้องใส่น้ำร้อน เพียงเทน้ำ ใส่เครื่องปรุง จะใส่อะไรก็สุกได้ ถ้วยร้อนเหมือนทานในหม้อไฟ อร่อยจนหยดสุดท้าย ฮอตกว่านี้ก็บะหมี่ฮอตครับนะครับ รสชาติใหม่ที่ตัวแทนจำหน่ายเท่านั้น